ก็สวัสดีครับ ชื่อสิทธิโมกพานุจารีนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อหมิงครับ ตอนนี้ก็กำลังเรียนคอร์ส Set B อยู่เนาะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
23ครับ
ตอนนี้เราเรียนจบสาขาอะไรมาครับ
ผมจบเครื่องกล
จบวิศวะเครื่องกล
วิศวกรเครื่องกล ก็รู้สึกว่าแน่นอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะส่วนจริงๆรู้สึกว่าที่แน่นมากเลยคือที่เป็นเนื้อหาเยอะเลยก็จะเป็นช่วงบทแรกเนาะ พวก Computer Essential Engineering พวกนั้นจะเป็นเนื้อหาเยอะๆครับ มันเหมือนกับว่าเราได้รู้เหมือน คือถ้าเราไม่ได้เรียนสายวิศวะ คอมหรือสายอะไรที่เกี่ยวกับสายคอมพิวเตอร์มาโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเราก็ไม่อาจจะไม่รู้นะว่าแบบหลักการทำงานหรือว่าประวัติของมันอะไรเงี้ยหรือหลักการแนวคิด อะไรพวกนั้นนะครับ มันก็เหมือนเราได้แบบ ปรับแนวคิดของเราอะเนาะว่าเออเราต้องเริ่มคิดให้มันเป็นแบบตรรกะคิดให้มันมี workflow ยังไงความคิดในหัวอะไรเงี้ยครับเวลาเราก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบคิดเป็นขั้นเป็นตอนคือส่วนตัวผมเรียนเป็นวิศวะอยู่แล้วเนาะแนวคิดของวิศวะก็คือปกติมันจะมีพวกวิชาที่แบบสอนวิธีการคิดที่แบบมีเป็นหลักการเป็น workflow ว่าเออเราต้องเริ่ม process เนี่ยเราต้องเริ่มยังไงแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงแล้วสิ้นสุดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันช่วยได้ส่วนหนึ่ง ก็ Java ใช่ไหมนิดเดียวยากครับ
ยากตรงไหนยากเรื่องอะไรยาก
ก็ทุกเรื่องครับ
ทุกเรื่องเลยครับผม
ก็ยังเรียนถือว่าผมก็ยังเรียนไปไม่ลึกมากนะยังไม่เยอะมากก็เลยอาจจะยังพูดไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ คร่าวๆก็คือส่วนตัวเคยเรียน Python มาด้วยเราก็รู้สึกว่ามันยากกว่า Python แหละเพราะว่า ถ้า Python เวลาเราเขียนเราก็ มันก็เขียนได้แบบง่ายกว่าสั้นกว่าแต่ของอย่าง Java อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีแบบ System Output อะไรพวกนี้ครับผมว่าอาจารย์สอนเข้าใจดีคือจริงๆเนี่ยผมเคยไปเรียนมาที่อื่นด้วย แต่ก็ไม่ได้แบบเรียนจริงจังอะไรมากนะก็เรียนเป็นคอร์สสั้นๆอย่างเงี้ยแล้วก็เคยศึกษาเองด้วยดูพวก YouTube อะไรพวกเนี้ยครับก็จะรู้สึกว่าบางทีเขาก็อาจจะเน้นเป็นแบบหลักการก็คือเหมือนตอนเรียน Python ที่ผมไปแบบเวลาเปิด YouTube ดูเขาก็จะสอนแบบพวก if else การเขียนอะไรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกถึงขั้นเป็นแบบผมดูในคอร์สของ Java รู้สึกจะมี OOP ด้วยก็นั่นแหละในบางที่เขาก็ไม่ได้เจาะลึกมากอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนี้ก็มีดีเหมือนกันเห็นมีในหลักสูตรมันก็เป็นการปูพื้นฐานเนาะคืออย่างแรกเลยคือผมเนี่ยยังไม่เคยทำงานสายได้ด้านแบบสายไอทีมาก่อนมันก็ไม่รู้นะว่าเออมันจะเป็นยังไงแต่ก็อย่างน้อยสำหรับผมก็คือมันเหมือนเป็นการเตรียมตัวก่อนหน้าที่เราจะไปแบบไปเจอของจริง คือจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกชอบไอ้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งปีสองแล้วแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าอยากเป็นอะไรเพราะว่าเอาจริงๆเลยคือตั้งแต่เลือกเรียนเป็นวิศวะเนี่ยเพราะว่าพอตอนเราอยู่มปลายคือเราก็ไม่รู้ว่าเราชอบเรียนอะไรแล้วก็ดูเพื่อนรอบๆเราก็แบบเพื่อนเขาก็เป็นถ้าไม่วิศวะเขาก็สอบหมอกันหรือไม่ก็บัญชีอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันเคยไป ดูพวกแบบแนะนำงานว่าเราควรจะต่อสายอะไรแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ค่อยได้เนาะแต่เรารู้สึกว่าแบบจากนิสัยเรากับวิชาที่เราชอบอะไรเงี้ยเราชอบวิศวะมากกว่าหมอแน่ๆอันนี้อย่างนึง หรือว่ามากกว่าสายบัญชีอะไรเงี้ยเราก็เลยลองสอบเป็นวิศวะดูก่อนแล้วก็พอตอนปีสองเขาให้เลือกสาขาใช่ไหมตอนนั้นก็ตอนแรกเราจะเลือกคอมแต่ว่าไม่รู้อะไรไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเหมือนตามเพื่อนได้มั้งก็เลยไปเลือกเครื่องกล เหมือนตอนนั้นรู้สึกเครื่องวิชาเครื่องกลคะแนนสูงสุด เรารู้สึกอยากได้ความท้าทาย <laughs> ก็เลยไปเรียนเครื่องกลแล้วเพื่อนก็ตามไปด้วยเราก็เลยไปเรียนเครื่องกลกันคิดผิดครับก็ยากครับแล้วก็อาจจะเพราะว่าเราไม่ได้แบบสนใจแต่แรกด้วยนะพวกวิชาพื้นฐานแบบเลขอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเราชอบแต่ว่าพอไปถึงด้านแบบดีไซน์เราก็รู้สึกว่าเราก็พอจะดีไซน์ได้แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบไบขนาดนั้นนะเรื่องพวกแนวการดีไซน์การออกแบบอะไรแต่ก็จบมาได้นะหรือว่าผมก็รู้สึกว่าโอเคเราก็พยายามอยู่แหละ
สรุปว่า
แล้วก็พอจบมาก็ไปทำงานอยู่ช่วงหนึ่ง เป็นวิศวะ process เลยก็ประมาณเกือบเกือบปีได้ ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สายที่แบบเราชอบเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมโรงงานด้วยนะคืองานที่เราทำมันก็ routine ก็คือเหมือนแบบ เข้าโรงงานเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลก็เหมือนแบบไปเช็คสภาพเฉยๆว่ามีปัญหาอะไรไหมไม่มีแล้วเราก็ไปแบบทำ report เพราะส่วนมากก็คือทำ report อะไร ไม่ได้ใช้ความรู้อะไรเท่าไหร่เกี่ยวกับสายวิศวะเครื่องกลเลยก็เหมือนเราทำ report แล้วก็รายงาน present แล้วก็ ที่กลับมาสนใจสายนี้อีกทีจริงจังด้วยก็เพราะว่าตอนไปทำโรงงานอ่ะเหมือนกับว่าเขา มีความต้องการเกี่ยวกับคนที่แบบ สามารถใช้การพวกแบบเทคโนโลยีหรือสามารถเขียนโปรแกรมได้เนี่ยแบบเยอะมากก็เลยรู้สึกเริ่มแบบรู้สึกอยากจะย้ายสายมาสายนี้ครับ จริงๆก็ตัดสินใจยากเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเราเพิ่งจบมาด้วยไงก็เลยรู้สึกว่าเรายังมีโอกาสแบบค้นหาตัวเองอยู่บ้าง คือส่วนตัวเป็นคนชอบแบบชอบนั่งอยู่หน้าคอมด้วยเนาะแล้วก็ชอบดูพวกแบบคือเรื่องเครื่องเขียนโค้ดเนี่ยคือก็ชอบมาอยู่กันแล้วก่อนหน้านี้แต่อาจจะไม่ได้เขียนแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรมากแต่ลองมาเรียนดูก็รู้สึกว่าเออมันก็คือเราอาจจะชอบด้วยแหละคือเราก็แบบไม่รู้สึกแบบอึดอัดคือ
รู้สึกเป็นตัวของเราเองมากขึ้น
ต่อให้เราต่อให้เราทำไม่ได้เราก็พยายามทำให้มันได้คือเราไม่ได้แบบรู้สึกว่าพอทำไม่ได้แล้วมันแบบ รู้สึกแย่อะไรเงี้ยมันแค่แบบรู้สึกว่าเหมือนแบบมันท้าทาย คนที่กำลังคิดจะเรียนใช่ไหมแล้วก็คนที่เรียนอยู่ด้วยคนที่กำลังคิดจะเรียนก็อยากให้ลองจริงๆอ่ะมันมีเรามีคอร์สลองเรียนเนาะเออก็ลองมาเรียนก่อนก็ได้แล้วก็
ใช่
ถ้าคิดว่าชอบจริงอ่ะผมว่าก็ลองเลย ลองเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไม่คิดจะลองอ่ะมันก็เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะชอบจริงหรือเปล่า คืออย่างน้อยมาลองคอร์สหนึ่งอ่ะเราก็ได้รู้ว่าเออถ้าแบบมันไม่โอเคเราก็ยังหันหลังกลับได้ แต่ถ้าเราไม่ลองเลยเราไม่รู้หรอกส่วนสำหรับคนที่เรียนอยู่แล้วก็สู้ๆครับเพราะผมก็สู้อยู่เหมือนกัน โอ้คือจริงๆอะความฝันผมเหรอคือจริงๆอะผมอยากจะทำเกี่ยวกับด้าน การเงินด้วยนะคือเคยฝันอยู่เหมือนกันจริงๆที่เคยสนใจอยู่คือจะเป็นเกี่ยวกับเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องหุ้นแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็ศึกษาอยู่นะศึกษาเรื่องแบบพวก
ครับผม อ่า
หุ้นตราสารหนี้อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าจริงๆครอบครัวผมก็แบบแม่ก็เล่นหุ้นอยู่ด้วย ก็เลยเคยคิดอยากจะเขียนเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้เป็นแค่ plan เฉยๆนะยังไม่ได้แบบจะ อะไรเป็น plan เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้น แต่ก็มีความคิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็อยากจะทำงานเคยอยากทำงานพวกแบงก์เหมือนกันจะเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับที่เคยผมเคยอ่านแล้วสนใจนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกทำนายพวกแบบแนวโน้มหรือว่า เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่แบบบริษัทเนี้ยมันแบบมีแนวโน้มที่หุ้นจะขึ้นหรือจะลงอะไรพวกเนี้ยครับ ตอนนี้ก็ AI 731ก็จริงๆคือเขาเรียกว่าไงจะสมัครตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแต่ไม่ว่าง
ครับผม
<laughs> รอบนี้ก็ตอนแรกสมัครไปก็อาจารย์บอกว่าผมลงช้าเนาะ ใช่ก็ลงช้าจริงๆแหละยอมรับ
ครับผม
แต่ก็โชคดีมีที่มาว่ามีที่แบบที่ว่างก็เลยมาเข้ามา ก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะผมไม่เคยทำแบบใช้คือเราเป็นคล้ายๆแบบ no code หรือ low code เนาะก็คือเราไม่ได้เขียนโค้ดเองซึ่งปกติแล้วก็เป็นแบบเราเข้ามาใช้ AI ในการเหมือนช่วยทำอำนวยความสะดวกเหมือนอย่างที่เราเรียนรอบนี้ก็เหมือนแบบว่ามีโค้ดอันแรกเลยที่เห็นก็คือที่แบบเป็น ใช้ เอาโค้ดมาลง run เสร็จก็มีการ detection ใช่ ตรวจเช็คนิ้วของเราว่ามันขยับมีกี่นิ้วแล้วก็เหมือนทำมีโค้ดที่ทำให้เอารูปภาพมารูปหนึ่งแล้วก็ถ้าการเคลื่อนไหวของคนจริงๆมาวิดีโอหนึ่งแล้วก็มาทำให้รูปภาพเคลื่อนไหวเหมือนในวิดีโอได้ อันนั้นก็เหมือนแบบว่าทำวิดีโอใหม่ขึ้นมาโดยการใช้รูปการเคลื่อนไหวของจริงซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเราก็ไม่รู้มาก่อนถ้าเราไม่เคยมาเรียนนี่ยังไม่นับพวกที่แบบ ใช้ Chat GPT การ generate รูปหรือว่าสร้างเทคข้อความขึ้นมาเราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแต่เราไม่เคยมาทำเองว่าถ้าเราต้องการแบบ generate รูปภาพแบบ สัก100รูปภายในแบบไม่เวลาไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันเพราะว่ามันเราบางทีเราอาจจะจำเป็นต้องใช้เนาะรู้ไว้ก่อนดีเหมือนกันครับอย่างใน ประยุกต์ใช้อนาคต จริงๆถ้าเป็นเรื่อง AI อ่ะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตอยู่แล้วแหละผมว่านะ ถ้าเราจะใช้ประยุกต์ได้ก็เหมือนเราเก็บความรู้ไว้ก่อนอ่ะคือตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนอย่างเรื่อง generate รูปภาพ generate text ขึ้นมาโดยใช้ AI เนี่ย จริงๆสมัยนี้มันก็ทำไม่ยากแล้ว แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้เนาะบางคนก็ยังไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้ไว้ก่อนเนี่ยในอนาคตมันอาจจะเป็นกลายเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ เรารู้ไว้มันเราจะได้ปรับตัวได้ คอร์ส Set B ครับ Set B Java Set B นะครับ มันจะมีทั้ง 2 ตัวนะครับ Java กับ C Sharp เลือกเอาเลย แล้วแต่ชอบครับภาษาไหน เหมาะสำหรับคนที่อยากย้ายสายงานเนาะ ถ้าแบบสนใจอยากย้ายสายงานก็มาเรียนคอร์สนี้กันนะครับ จริงธุรกิจสำคัญ เพราะผมรู้สึกว่าหลังๆมาเหมือนกับว่า คือผมเป็นวิศวะเครื่องกลเนาะ ก็ทำงานคล้ายๆ routine อย่างเงี้ย แต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะเราต้องไปนำเสนอ ต้องไปแบบ เสนอผู้บริหารเนี้ยเราก็ต้องคือเราต้องคำนวณ cost ด้วยอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ เพราะนั้นคือรู้ไว้ดีกว่า ต่อให้เราไม่ได้จบสายแบบ จริงๆกับทุกสายแล้ววิศวะเดี๋ยวนี้ สำหรับคนเอาบอกสำหรับคนที่จะย้ายสายมาแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็แบบจริงๆมันจะบอกว่าการย้ายสายก็คิดเยอะเหมือนกัน เป็นเรื่องที่สำคัญเลย เพราะว่าแบบถ้าบางคนรู้สึกว่าแบบตัวเองไม่ค่อย แบบไม่อยากจะย้ายสายมาแต่ยังไม่มั่นใจหลาย ๆ อย่างอะผมก็อยากจะลองให้แบบอย่างน้อยเนาะจริงๆลองเรียนสักคอร์สหนึ่งคอร์สเล็ก ๆ ก็ได้ลองเรียนดูก่อน แล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าเราชอบหรือเปล่าที่การจะย้ายสายมาสายนี้ หรือว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าแบบ ลองมาลงแล้วแบบเราไม่ชอบขึ้นมา ถ้าคอร์สใหญ่ๆมันก็แบบอาจจะเสียเวลางั้นลองก่อนคอร์สเล็กก็ได้ ถ้าชอบแล้วก็ค่อยตัดสินใจมาเลย ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ